อันคนละ
คนละที่บ่
แมนเออ
เอาแล้วคุณฟองนี่เด้
ปิงปอง
ไปที่เดียวกันไหม
ปิงปองก็เอาไป กับอันนั้นเอาไปกับโพเงินโพทอง
อันนี้ไปทางไหนปุ๊
อันนี้ก็เอาไปศาลาหอพระก็นั่นแหละไปนำกันกับรถเข็นก็ได้
อันนี้ล่ะอันนี้ไปด้วยกันกับอันนี้
เอออันนี้ไปนำกันกับอันนั้น นั่นแหละ สวัสดีค่ะอยู่กับปุ๊แม่น้องมิวนะคะลุยงานนะคะวันนี้ไม่ได้ไปส่งเด็กนักเรียนนะคะ ทำความสะอาดเตรียมพื้นที่นะคะเคลียร์พื้นที่นะวันนี้ก็จะมีชาวบ้านมาช่วยนะคะ เราก็ต้องเคลียร์ก่อน เอออันนี้เอาไปหอพระ นั่นแหละ อันนี้เอาไปเออเอาไปหอพระ
เออดาด้าจอบ
แต่ว่าอันนี้
จอบ
อันนี้สิเอาไว้ในนี่ก่อน มีร่างอันนั้นก็เอาไป อันใดที่กาว่ามันสิบ่เป็น อุปกรณ์ นี่ก็เอาไว้นี่ก็ได้เอาไว้
เป็น
แม่น
ถ้าวิทย์เอาไว้นี่ก็ได้
ถุงขยะแล้วแล้วก็
ปิงปอง
คือใส่ของ
เข็นอันนี้เข็นไปแล้วก็สิมาขนขยะคัดมอน
มันนอนออกไปปุ้นบอก
คัดมอนสิเอาไป
หญ้าขัดมอน เอาไว้ ไว้บนศาลาหอพระไหม เอ้ยองค์ปู่จำลองไหม
เออมัน
เพราะเราต้องต้องติดตรงนู้นอยู่แล้วด้วย
ใช่ใช่ไม่โซนประดับของเราเองอ่ะเราเราก็ไปไว้ฝั่งโน้นพี่เสือหนูถึงบอกให้เขาแยกไง อันนี้มันของเราเราก็เอาไว้นี่
ก็ปลูกอันนี้มันมานำเอามันมาน้ำกาวบอกเลย
อีกห้าวันเราก็เจอกันแล้ว
ใส่ กระปุกอันนี้ก็กระปุกปิงปองไหม
เขียนเขียนเขียน
ที่เดิมถุงขยะเมื่อกี้ถุงขยะเมื่อกี้นะ
ฮันเด้ ก็ฮันเด้ ค่อยบายอยู่ฮันเด้เมื่อกี้นี่
ตามหาคุณบอกให้เด้อ
กันไกลด้วยดาด้ากันกัน
อันนี้นะมันย่าง
อันนั้นเรือ
ไอ
อันนี้
แหละ
เจ้าปงเจ้าฟางกินแล้ว
นะย่างอยู่บ่แล้วมันหมด
ยังยังกลับไปเก็บไปเลย
อันนี้นะโอ้อันนี้ไปจิเลย
อันนี้ของหนูของหนู
ฮะ
ของเขา
อ๋อ
เออเอาอันนั้นน่ะไอ้โพเงินโพทองน่ะไปลังนั้นน่ะ
นี่นะ
แมน เอาไปเอาไปไว้ข้างในออฟฟิศ
อะไรนี่ อันนี้อะไรยาชี
ย่า
นี่
กระป๋องอันนั้นกับกระป๋องสีน่ะไปไว้ในออฟฟิศ
เอาไว้ใช้บ่
อันนี้มันต้องเอาไว้เอาไปไว้ออฟฟิศ
ใส่ปลาลงปลาร้าใส่อะไร
เพราะว่าพวกนี้มันไม่ได้ใช้
อันนี้เอาเอาเก็บขยะเก็บขวดเปล่าเก็บขวดเปล่าขวดอะไรที่เราไม่ได้ใช้นะมาเทน้ำมันเลย อันนี้ก็จะไปไว้ไปทำไก่ก็พวกนี้ก็เอามันอยู่ เวลาหามันจะได้ง่าย เนาะ
นู่นนู่นไปไปย้ายไปดูนู่น
เอาก็ใส่กล่องลงไปเลยเดี๋ยวใส่กล่องลงมาเลย
ฮะ
ใส่กล่อง
เฮ้ย เดี๋ยว
เอาเวลาเราหาจะได้ เจอนะเนี่ยของที่จะต้องใช้ด้วยกัน
จอค้างที่ไหนอะ
แดดมาเปรี้ยงๆเลยวันนี้ท่านผู้ชม แดดเปรี้ยงๆเลย แดดตรงนั้น มันต้องจะมันต้องไปถ่ายตรงนู้นเนาะ แดดมันส่องนะ
มันย้อนแสง แสง
ย้อน ตรงนี้ไม่ร้อนตรงนี้
น้ำเย็นๆอยู่ไว้ล้างมือได้
เราอันนี้คันมอนเอาแก้วไปที่เรือแก้ว
ไอ้หัสระหอพระ
ไว้ล้างมือได้
เอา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 อันนั้นไปสักก้อนก็ได้
พวกเงินพอทองนี่แหละ
ไปเก็บไว้มันนะ
เอานี่ไงหมวกเรา
อันนี้เราไปไว้ตรงไหน
เอาไปไว้ศาลาหอพระ
ศาลาของพระเพราะว่าจะต้องแต่งข้างศาลา
เพราะว่าประดับ
ไม่ต้องย่าเลยงั้นย่าเอานั้นไป
ด้วย
ไม่ง่ายใส่รถเข็นก็ได้มันไม่แพง
ฮะ
โอ้ยหมวกเปียก
เห็นทางขวางนอนนอนนอนไป
แต่เรายกให้เรา เรา
อุ้ยนี่ไงรถไหนยังไม่หมด ดูไหน
แล้ววันนี้ก็จะมีการทำ Big Cleaning นะฮะ
Big Cleaning
นั่นแล้ว เราเลยต้องเคลียร์พื้นที่ออกให้ โล่ง
Big Cleaning Day เคลียร์พื้นที่ด่วน ด่วนจริง
อ่าแล้วจะเข็นไปทางไหน
ๆนู่นไปสาระ
เด้เข็นอ้อมไปไหนก็ได้
นี่ไปทางนี้ประมาณ
อ้อมไปทางไหน
เพื่อพาไปเอาใจ
นี่ไงตรงนี้ก็ได้นี่ ไม่ได้เหรอ
แล้วแต่นะแล้วแต่สะดวกทางนี้คอยกระตันไว้แล้วทะลุทางนี้ก็ได้บ่ล่ะเอาทะลุทางนี้ก็ได้ในรถเจ้านี่
ได้ นี่ไงตรงนี้
นี่ไงทะลุ
ที่ว่าตรงนี้ดีกว่านะดาด้าที่เสือให้
แล้วแต่แล้ว
คิดว่าตรงนี้มันน่าจะไปได้
ตรงไหน
นี่ไงรูนี้เออ
เออนั่นแหละพ่อก็ว่าจะสั่ง
ดูไหน
ถูกต้องแล้ว
ดูไหนก็ได้หมด
นี่ไงรูเออง่ายสุดนะ
แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่สะดวก
นั่นแหละแล้วเราไปไว้ตรงไหนล่ะ
ขึ้นไว้อยู่ศาลาเลย
ของขึ้นไว้ข้างโน้นเลยบอก
ได้ไว้ตรงศาลาเลย
อ่าอยู่ศาลาเลยบนศาลาเลย
เพราะว่าเกียร์ตรงนี้อยู่ตรงนี้จะเปรียบ ย่าน่ะก็เอาไปเก็บลงลงรถเลย
เดี๋ยวมันจะเราจะยกได้ไหมคนเดียว ว้า
อันนี้หันจักเป็นละเอียดอะไรอีกเดี๋ยวนี้
บ่ได้เด้
อะไรนี่มันก็บอกเป็นเสือหรอวะ
แต่นะ มันบ่ได้เด้มาผู้เดียวนี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราแป๊บ
มัน ต้องจับจับด้วยกัน มันต้องจับด้วยกัน
ก็ต้องแบกขาจะไปอีกเลย แต่ต้องเอามาใส่ได้ตรงนั้นเลย
ไม่ต้อง บอก
อันนี้จะตั้งไว้
ย้อนแสงไหมคะ โอเค นะเราจะเคลียร์พื้นที่
มันยกแล้ว มันยกขึ้นนะอืม
เราไปไหน
เก็บ ออฟฟิศ
ไอ้โฟมอ่ะโฟมน่ะต้องเอาไปให้เขาอยู่ หอพระ เพราะว่าเขาต้องอันนี้ ไปปักไงพี่เสือ
ต้อง ต้องมาเรียบร้อย
อ่ะอันนี้เดี๋ยวจะเก็บ
เขาจะเอาไปอยู่เดี๋ยวเอา
เอามาให้บ้างเลยได้ ทำมือกับก่อนเลย ศาลาเลยขึ้นศาลาเลย
อ่าเอาไว้เลยเอาไว้เลยถังที่มันไม่เปียกนะ
เอาไว้อยู่ศาลาเอาไว้ที่ตรงที่มันมีเป๊ะศาลาจำลองนี่
เออ ที่มันไม่เปียกเพราะว่าเขา
ที่มันไม่เปียกที่มันเขาจะไม่ลด
ไปข้างบนได้เลย
โยกย้ายสายศาลาสีแดง
สีชมพู มีสีส้ม
แบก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  ขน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 แบกแบกไป
ของใคร มาดามหรือเปล่า
มาดามเรียก
มาดามบอกมารับได้แล้ว อยากไปนะครูแล้ว
มาดามเรียก
ฮัลโหลจ้า จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวหนูจะเบิ่งหนูเฮ็ดเวียกอยู่จ้าโอเคค่ะ จ้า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 
ว่า จะทับ จากขอบนี้ โอเค
นี่ค่ะเราก็ เคลียร์ทำความสะอาดนะคะ
ทำยาลงอีกทำยาลง ไม่ไม่ไม่ตั้งก่อนตั้งก่อนคุณไม่ต้องทำ พยายามครับลงมันหก
ไม่ได้แล้ว
โอเค
เต็มแล้ว
ได้แล้ว
สวัสดีค่ะ
หรอ ไปรถนั่นก็ได้
เปลืองเปลือง
ล้นละมั้ง
อย่าเมันตก
ล้มในนั้นล้มเลยปุ๊ต้องแบ่งมาทางนี้
ไล่อะไรจะปีไล่อะไรจะปีเบอร์อะไร
กับทีมันเลย มันถึงมันก็เลยจะตัดนกมาตัวหนึ่ง
อ้าวเรียบร้อย
เรียบร้อย อะไรเรียบร้อยเลยได้
ได้ นกเรียบร้อย
งาน
เรียบร้อย แล้วก็
นกเรียบร้อยเลยใช่ไหม
กวาดขยะขยะ
ได้งาน
อ๋อ
โอเคนะคะ
งานเรียบร้อย
อ๋อ
ตรงนี้เราก็ตรงนี้เราลากมาตรงนี้ก็ได้ปะ ลากมาตรงนี้มันไม่เปียกเขาไม่ได้หรอก
เดี๋ยวทำไม่ได้เข้ามาในสวนหรอก เดี๋ยวเราก็ต้องใช้งานแล้ว
เข็นไปเลยเก็บ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ไม่เปลี่ยนหรอกสีม่วงนี่แหละ
เอา
เดี๋ยวตั้งใหม่
ไม่ยกดอก
มันต้องใช้ทั้งหมดแปดสีนะปุ๊สี่ด้าน
นี่นะอันนี้น้ำสีไม่ได้ไม่กินบ่เนี่ยยาทิ้งเหรอได้
น้ำซีเขาเพิ่งเอามาให้เขาได้ที่ใครนะเรามาให้ได้กิน
บ่
มันเจี๊ยบอยู่แล้วมั้ง อะไร คนอยู่ไหนก็ตามไปอยู่ตรงนั้นแหละเนาะ เป็นแมวที่ขาดความอบอุ่น
วันนี้ ปิงปองมาแล้วก็ ติดปิงปองก็ได้
แม่มาบอกให้หนูเหงาอ่ะ
เราก็อยากอยู่ใกล้แม่
หนูเหงาอ่ะแม่ อืม อืมหาอะไรตรงนี้
โอ้คนเยอะจัง
สวัสดีค่ะน้องสวัสดีท่านนะคะ
ถุงใส่ระยะ
ผู้ชายในพงสุดา
ใช่ว่าตัวเองจะทำงาน ไปดูต้นไม้ เดี๋ยวก็จะทำงานฝั่งนี้
วันนี้ยังได้อยู่นะเนี่ยหนึ่งช่อ ใครอยากไลฟ์ก็ไลฟ์ไป ทำงาน
ใส่ถุงไหม
ใส่สิจ๊ะ
ถุงนี้ถุงข้าว
นี่นะคะเคลียร์พื้นที่
ไม่ต้องใส่รถใส่รถแล้วก็เอาไปเที่ยวนั่น
เดี๋ยวนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ข้าวจะอยู่ข้าวก็เป็นใส่อยู่ฮะ
เออ ใส่ถุงก็ได้
เอาไปหลังร้านสีเขียวเนี่ย
ที่เรา ถุงให้อยู่ไหน
ง่ายดี
ปุ๊ช่วย
ปิดจบ หลังร้านสีเขียวพร้อมปิดจบ
ที่ ตั้งกล้องไว้ เพลง
เสื้อจากถุงยาดิ
อาจารย์เพทายด้วย อ๋อ อยากให้เปิดเพลง เปิดเพลงโทรศัพท์หนู ไลฟ์ให้ไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์สดแล้วเปิดเพลงไปด้วยจะได้เพลินพี่เสือ
ได้ไม่เหงา
เปิดเพลงจากไหนอะเปิดไม่เป็นน่ะ
ที่ทำเรื่องนี้ต่อมาอยู่เครื่องพี่
เครื่องเอา ไหนเครื่องพี่ พี่ก็เปิดไป เอฟ ซี อยากฟัง คอมเมนต์มา
มันไม่มีที่ใส่อ่ะดิ มันไม่มีที่ใส่
อย่าบอกนะตาเอาน้ำมาแจก แต่ไม่ใช่
ตาเอาอะไรมา ตาผ้ามาส่ง
เนี่ยเปิดใส่นี่
เอาลำโพงมาปะ
ลำโพง ลำโพงไม่ได้ชาร์จแบต ลำโพงน้อยนะวะ มันใส่กระเป๋านี่ นอนเตียง ลำโพงอยู่ข้างบนบ่ ลำโพงข้างบนบ่
หนังสือ
ว้ายป้าดา ลูกเจ้า
แมว ฝีมือแมวเจ้า
เอาไปเลย เอาไปเลย
เออ
เอาไปเลย
นางตา
เข้ามาป่วนแล้วอย่างเงี้ยไปปล่อยวัดได้แล้วเนี่ย
มาเล่นซุกซนอะไรอีกล่ะ
เอาไปเลยแม่ดา
อย่างนี้เขาไปปล่อยวัดแล้ว
โอ้ยน้อ
มันจะเกินไปแล้ว
ทำแล้ววิ่งหนีเลยนะ
เออทั้งคู่เลยนิสัย
ฟังโฆษณาด้วยไง อืม
อันนี้พรมออกก่อนไหมไอ้หญ้าเทียมอ่ะ
เอาออกอยู่ ไป มานี่
ย่อเยินยังพลังนครมา
จะได้กวาดบองนี้อีก
ย่อเยินยังพลังนครบาดาลโอระเสียไทยตาเสินคันตาคา โมปาริเจตนิตโอ
แทนที่จะมาส่องตั้งกล้องตรงนี้ให้มองเห็นองค์ปู่สวยๆ
เสื้อ สถานก็เกิดวิมาน ตำนานนาเรื่องลือสัจจาแม่นมัน มา เกินประควันไทย
อืมเห็นไหมเห็นองค์ปู่สวย
องค์นาคหลวงของเฮากราบไหว้ ย่อมาลาไม้ฟันไข่จอเจดีวันทักนอ ขอบควรบูชา ว่ามาเดิมพระควาน
กวาดค่ะ
ปัน ตยาปเนตวางเวเสบาเพียรแห่งความโอปาริเจนาคราช
เข้าไปแล้วไปได้
ราชเมธี พมีมุขมาเจเสียสลาดมาสมบาทมหาราชพระเจ้าเกิดยับกล่าว เนา นางพระสงฆ์ ของมา ศาสตราธิมาโน โอ ปโรโทอาทิเสนามามุนเฝ้า ว่าเ
อันนี้คืออะไรรั่ว
เบิกบาย สี สุวรรณภูมิ สู่เมืองแก้วสู่ปากเสไตวามา เนือ วา
ปุ๊ไม่ต้องออกมาปุ๊ปุ๊จะหาปุ๊อย่างเดียว
อยู่บ้านใกล้กับพี่ เอาจ้า
โอมสันสวงเห็นของคืนนี้ เป็นเสียงพินเขียนไทย ใส อยู่ ของตนสาวเสือเสือคอยมนต์ดลนำ วอนขอสู้คำนำศรัทธา มาโหมบุญ คนผู้นำแก้วแล้วกระทุ่ม วันชัย ใส่ใส่ลำเลืองเลืองเทิงเข้า หง คา สา การาวายยังนาคาแดนตัว เทพดาทั้งปวงลวงฟ้า อยู่ อา หันเน โอติกาบันสวรรค์แต่งคนมาบอนพระองค์นาคาพญาเมืองละพ้องบาทโอปาริจิตฐานสรยันยิ่งใหญ่ ยอดรวยไทย
อันนั้นอยู่ไหนอ่ะ
ในสถาน บ่มีเสาเก้ามองมีแตะมวนพี่น้องมวนพี่น้องของเฮาผู้สุคนนรชนมาเมืองเฟิงพระบารมีใดให้เฮาอยู่ใต้ลมฟ้า
โอ้ย มีวิธีจัดการของเขา
สถาน มานั้นแล
แต่เขามีวิธีจัดการของเขา
้ว นักเล่นย่อใจสวยโพ
เอ
โพโพปาลิจิตเมืองสัน
อจากเราจะเพิ่งรีบทำเพราะว่าเดี๋ยวจะมีอุปกรณ์ของเขามา
สมปองทุกประการ องค์เอกสั้นบาดาลแก้วแก่นเวียงสุรเสียงย่อไว้สวยไทยล้นกระหม่อม ห้องฝูงคามฝูงทานข้าปอนองเสิร์เอินประควันประทุมใจผู้เขียงไกลในลาดวงพลังไพ่ป่าปะอาป่าแดนสวงบวงเศร้าเสือ
เขามีวิธีจัดการของเขาเอง
เศร้าเสือพระตนไฟไทยหลวงหลวงมาลาเส้นไทยถวายไว้ฟังเสียง
กี่โมงแล้วโอ้แปดโมงแล้วเดี๋ยวขอลงไลฟ์ก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมเช้านี้นะครับ
ถุงอยู่ไหนไหมล่ะ มายกทำแม่นี่ เสือ
ไว้งั้นแหละ
ออกจากรถเราไม่ใช่รถหรอก
เดี๋ยวถ้าใช้ก็เอาออก เออถ้าถ้าจะใช้ก็ให้เอาออกเดี๋ยวคนใช้ก็จะออก ถ้าปวดหลังให้รู้ตัวแล้วก็ไม่ไหวแล้ว
แม่นะ
งานที่ต้องใช้แรงก็ไม่ไหว
ถุงปะย่าเราเอาไปไหน
พอตั้งรถสูงขึ้นจะพักเมื่อกี้นี้ก็จะปวดหลังเลย
สวัสดีนะคะ เดี๋ยวปุ๊ก็ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ เพราะว่ามันแปดโมงแล้ว
แม่ดาก็กลับขอบคุณนะคะแม่ดาก็จะลง
เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่นาทำงานช่วยกันขยัน
ว่า เวลา
ขอบคุณค่ะ ช่วยงานลุง ป้ามีน้ำใจสุดยอดทุกคนค่ะ เพลงปู่เพราะมากค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจ
ฟังกี่รอบ ก็ไม่เบื่อค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเคลียร์นะคะพื้นที่นะคะทำความสะอาดนะคะ
มาเลยวันเด้อ
แล้วก็ อ่ะวันนี้ก็จะมีชาวบ้านนะคะ ไม่รู้กี่หมู่บ้านเนาะที่จะมาช่วย
นะคะขอบคุณ
ประดับ
คุณอุไร
งานของเราวันนี้นะคะ
ใจนะคะสวัสดีค่ะแม่ดา
เก็บ ประดับนะคะ
ขอให้
ทุกคน โอเคค่ะสำหรับไลฟ์นี้ปุ๊กก็ไลฟ์สั้นๆนะคะ เดี๋ยวไปดูคลิปนะคะในการทำงานเตรียมงานของเรานะคะ จะไลฟ์อีก
นี่ไหม
เมื่อไหร่ก็เดี๋ยวคอย
คุณเต้นดี
ติดตามและรับชมลุ้นไปด้วยกันนะคะสำหรับไลฟ์นี้สวัสดีค่ะ
คุณตั้งสนองนะคะสวัสดีค่ะคุณ วันดีค่ะคุณวันเล็กนะคะสวัสดีค่ะคุณกำ